โอ้ยเข้าฟรี bet 100นะคะ สุดมากสุดมาก โอ้โห
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร add มาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มา add ด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหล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 สวัสดีสวัสดีสวีดัส สวัสดีนะครับสวัสดีกับ ขาปั่นทุกคนและก็FC ของเจโซบางบ่อนะคะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมเจโซ บางบ่อคนเดิมคนนี้คนเดียวคนนี้บนโลกใบนี้สวยที่สุดบนปัตตภีนี้คนเดิมคนนี้อีกแล้วนะโย วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ยูไฟเชียทีเฮช นะคะ กับสล็อต PG slot กับช่วงเวลา bonus time นะครับเป็นของผู้พันกอล์ฟนะรอบเช้าแต่ว่าขอแม่มีส่วนตัวมาข้างหลังนะคะวันนี้จะไม่ขอตามก่อน เราจะไปทำ request ของสมาชิกกัน ที่แน่ๆอยากจะรีวิวนะคะตอนนี้สมาชิกไปอยู่ที่ 1,412 คนแล้วนะคะกับ bonus time by ลิชชี่นะการันตีด้วยกลุ่มนะโย ของผู้พันกอล์ฟนะคะมา4เกมโจ๊กเกอร์แล้วก็ PG 4เกมนะคะไอ้นี่จะเป็นนี่เห็นไหมแจ้งปุ๊บแตกปั๊บแจ้งปั๊บปั๊บแตกปุ๊บปุ๊บอ๋อ สุดนะโย แต่วันนี้เราจะไม่ตามนะคะ เราจะไม่ตามวันนี้เราจะไปกันที่มาจองนะโยเดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำกำไรกับมาจองได้ไหมเพราะว่าอีแม่ไม่เคยไปเลย แต่ว่า เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองกับชื่อช่องว่าเจโซบางบ่อ V2 อย่าลืมนะทุกคนขออนุญาตให้ทุกคนขอร้อง please ให้ช่วยไปกดซับไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำกำไรกันได้ไหมถ้าพร้อมเข้าใจกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเคก็มาอยู่กันหน้าเกม mahjong ways 2นะโย อันนี้แจ้งส่วนตัวมาในของหลังไมค์ของอีแม่นะคะแต่ไม่ได้แจ้งในรอบของในกลุ่มนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำกำไรกันได้ไหมวันนี้มาแบบชิคๆหน่อยเริ่มต้นกันที่ bet 10 บาทนะคะมีสมาชิกบอกมาว่าให้เรา auto กัน อ่ะ บอกมาสักพักหนึ่งแล้วนานๆแล้วก็มาด้วยแบบ การ request ของสมาชิกนะคะมีการท้าทายเกิดขึ้น <laughs> เพราะปกติแม่จะไม่มาจองไงนะเพราะว่าเล่นค่อนข้างที่จะไม่เป็นสักเท่าไหร่ โอเคแต่ในเมื่อเขาแนะนำมาว่าให้เป็น auto นะคะแล้วกดมือ มันจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำกำไรได้ไหมดูดีไหลเลย ไหลเลยนะคะเงินกู <laughs> โอ้ยเหยียดเปียด ดูดิ อ๋อมันไม่เข้าอ่ะ แต่จริงๆทุกเกมมันก็ต้องใช้เวลานะ แต่วันนี้แม่มาด้วยแบบเริ่มต้นกัน bet 10 บาทนี่ครับแล้วก็ขยับขึ้นไป เดี๋ยวเราจะลองกระโดดกันดูนะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่ายังไงลูกต่อเอ้ยสวยได้อยู่คูณให้ยังไง ไปต่อ อุ้ยมีต่อนี่คะ โอ้ย bet 40ไปลูกไป ได้อยู่ต่อไหม ยังไงอีกนิดนึง โอ้ยไม่มาว่ะ โอ้ยแม่ยุยโอ้หมุนนานไปไหมวะเมือง ยังไงลูกยังไงยังไงโอ้ยท้อใจนะคะ ไปต่อเลยค่ะไปต่อไปต่อ ยังไง อุ้ยมีต่อนะ ไปลูกอุ้ย free spin เข้าเฉยเลยโอ้ยจัดไปดีแม่ยุยกระโดดไป bet 100นะคะ โอ้ยอยู่ๆก็เข้าอ่ะไปดิ สมาชิกแตกกันเยอะมากนะเวลาเข้าฟรีนะ ไปต่อยังไงลูกนั่นมันแตกเยอะตรงไหนวะ เงียบเงียบยังไงต่อไหม ยังไงยังไงต่อไหมลูกต่อต่อ โอ้โหวายเต็ม สวยทีละโอ้ 17,400ดอกนี้ ยังต่อนะคะเรื่อยๆโอ้โหวายไหลเป็นน้ำเลย โอ้โหเชอ ดอกนี้ดอกเดียวนะคะทำกำไรไป 32740โอ้โหให้เยอะจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่มานะ โอ้ยเข้าฟรี bet 100นะคะ สุดมากสุดมาก โอ้โห 32,580 แตกกันไปแบบเจ็บๆนะยู เฮ้ยสุดอ่ะ พี่ตะปินยังเหลือนะคะ ยังไงต่อไหมลูก ไปไป นี่ฟรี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  ให้เยอะว่ะให้เยอะจริง ว่าแล้วทำไมมีสมาชิกที่เป็นสายมาจองเนี่ย โอ้ยสุดอ่ะยู ยังไง
东园一点红，
ต่อไหมคะต่อ
5条2 条。
โอ้ยเต็มแผงดอกนี้ ไปลูก โอ้ยยาวๆไหลๆนี่ฮะ big win ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยจัดไปดีเมย์โอ้ย มาเร็วเคมเร็วจริงๆเลย <laughs> mega win ไปค่ะ 4,780 ยอดไปที่ 37780 สุดไหมละยู ไปต่อนะคะ
东园一点红，5条。
วับวับวับ 38340 ยอดรวมอยู่ที่ 3991978 แล้วนะ โอ้ยได้อยู่
东园一点红。
ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ ยับยับไปค่ะอยู่ โอ้ย เข้าเป็ดร้อยนะคะแต่งไปที่ 38720 โชว์ค่ะอีดอก โอ้ยเยอะมากเย็ดเปียด เป็นอะไรที่ไวมากนะ <laughs> กระโดดปุ๊บเข้าเฉยเลยนะคะนี่มีการแจ้งส่วนตัวมานะ
极品
และยังคุ้ม สายมาจองดีจริงๆเลยนะคะฉากจะเข้าก็หนักเหลือเกิน โอเคใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้ง2ช่องนะช่องหลักช่องสำรองแล้วคลิปหน้าจะมาด้วยเกมไหนเกมอะไรทุนเท่าไหร่ค่ายไหนยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับไปแล้วนะทุกคน